ใช่เหรอ
อืม
น่าสงสาร อ่าเว็บเราจะแมวคนเดิมแล้วนี่ แมวตัวเดิมเลยนี่
อืม
แมวอะรู้สึกมันเคยเห็นอยู่แวบๆนะ
ไปสังเกตมึง
รู้สึกมันเคยเห็นไม่รู้เกมไหน
Do you feel the blizzard?
รู้ปะนี่สแปมกด skill กดสไม่ใช่กด skill กดตัวละครเลยนะ ไม่น่าเรียบร้อยเลย อะไรอะ ไม่น่ารีบเลย ดักไม่ทัน อะไรอะ กดไมค์อะ อะไม่ถึงใครอะ เกี๊ยวกุ้งคุณคุณแฮะ <laughs> ด่ากันเอง <laughs> ด่ากันเองแล้วล่าสุด โอ้ยโอ้ยใจหายหมดเมื่อกี้ เอ้ยไม่รู้ป่ะเมื่อกี้ใจหายยังไง ตอนแรกตกใจนึกว่าตอนแรกเปิดไมค์ทั้งทีมตกใจหมดเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวนะกดดักใครอะ นี่แหละคำถาม โอ้ แต่ละตัว ท้อทุกตัวเลย
น่ากลัว
ทีมเขาทำไมมีแต่ตัวท้อๆจังเนาะ จะได้รอดไหมเนี่ย
อยากรู้ไหม มีตัวตึงๆพร้อมนะประเด็น
ใช่ไงตึงทุกคนอะ
มีอาญาพร้อม คู่รักพร้อม
จะเล่นไหวไหมเนาะเกมนี้ น่าจะยากแฮะ ถ้าเกมหน่วงทีคือจบอะ ถ้าตอนบวกแล้วเกมหน่วงนี่คือจบจริงๆอะ ไม่น่าจะไหวแฮะ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า ปราบศัตรูให้สิ้น
แต่รู้สึกนะเซนเทียวิ่งช้าช้า
Being a princess
เดินอะช้ามาก
is dull, but I'm happy to have Dextra.
อะมีคำว่าเด็กต้าด้วยเหรอ แฮปปี้สักอย่างอะ เกี่ยวกับเด็กต้าเมื่อกี้ได้ยินแวบๆ
อืมเป็นก็เป็นลาดนี้
Extra O.
อืมนี่เขาพูดเกี่ยวกับเด็กต้าดีกว่า
เห็นไหมครับ
มิสเตอร์เออ
แมงบ่
โอ้โหเอาสูตรเกินบางทีอะ
ยิงแม่นโคตรจาน
ว่าไป เอาสูตรจริง
Family
มันมั่นใจสูงเลย
veins don't mind the cold.
มันก็สูตรไปบางทีอะ จากใจเลยนะ คิดกันไปแบบ มั่นใจเกินร้อยอะบางที
พวกก็มั่นใจสูง
มั่นใจเกินร้อยก็ถ้าเป็นมืออาชีพอะจะเป็นอย่างนั้นอะทุกคนเลยอะ
อืม
มั่นใจเกินร้อย
เดี๋ยวนี้แหละโอ้มันจริง
Oh.
ไม่รู้
One with ice.
โอ้ยไม่ทัน ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย อันนั้นหิวจริง ว่าไปเว็บอันนั้นหิวจริง
Ice and
เรียบร้อย
calling to me.
เอาครับป้อม แล้วเราก็ตาย อืมนั่นแหละสภาพ โอ้ย อันนี้จับเด้งที่เดิมอีก ตายตาย โอ้ยไม่น่ายืนนานเว้ย ลืมไปเล่นซินเนเทียเมื่อฟาร์มป่าห้ามยืนนาน
Oh.
ไม่งั้นล่องหนบัฟหายอีกโอ้โห
One with
เหนื่อย
ถูกครั้งถูกครั้ง ฮะ มันมั่นใจสูง
I'm sleepy.
ทีนี้คุณ
Hear me.
โอ้ย
มันใจ
กระตุกจริง ไม่น่าห้าวเลย
อ้าว หัวคือกา
แล้วเมื่อกี้โดนย้อนรูดฟรีด้วยนะประเด็น เซ็งโดนย้อนรูดฟรี
The ice and snow are calling to me.
ลืมไปห้ามเล่นจริงจังนี่หว่า ไม่จริงจังไม่ได้ มาไปแบบ
ลาเพียงพกความมั่นใจมาเต็มร้อยร้อยครับ
Sleeping in the snow. How comfortable. Oh.
มั่นใจเกินร้อย กับเอสกาแฟไม่เกี่ยว อุ้ย อุ้ย ใครใครจะเตะเรา โอ้โห มั่นใจเกินร้อยเฮ็ดกาแฟ ไม่น่าใช่ เที่ยวไปเว็บเดี๋ยวจะมีอะไรวิบแวบวิบวับวิบแวบอะไรวิบวับมาหาเราละ ดูดเลือดปลอม <laughs> ออกล้างให้หน่อยอาทิตย์ ถอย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 
The royal family's icy veins don't mind the cold.
บวกไม่ได้บวกไม่ได้ อติไม่มีอ่ะ รอ คนหนึ่งรอคนหนึ่ง damage เรียบร้อย โดนเต็มเต็มจ้า
ผมรอวะ
นั่นก็คืออตินาคอสมาเร็วกว่าอติ ทีนี้เทียด้วยนะประเด็น
ลาเป็น ก็มันใจก็เขียนหน่อย
โอ้ยใครจะมาก่อนก็มาเถอะขอร้อง แต่อย่าลืมได้ไหม
Icy veins.
โอ้ย สตันเกินร้อยจริงๆทีมนู้นว่าไป
เพื่อนถอย
สตันนี่คือเต็มร้อย
บ่ได้เพื่อนถอยถอย
การสตันนี่ตบมือให้เลย สตันทุกตัว ว่าไปแบบ
ในบุกในบุก
ตายแล้วในพุ่มอะไร
The ice and snow are calling to me.
ฝั่งเขา ทำไมสตันเยอะจังอะ สตันทุกตัวเลย ยอนก็เข้าหายากยาก เป็นคนเข้าหายากมาก
Oh.
เอายอนเอาดาร์กอีก
ไปผมลอยวะ
Ice.
หืม
ยายเว็บสามตัว สี่ตัวด้วยซ้ำ
โอ้
One with
ปล่อยเลยก็ได้นะป้อม
อืม
ปล่อยเลยก็ได้ มั่นใจเกิน ว่าไป แล้วมันก็มั่นใจนะเมื่อกี้
Extra. I'm sleepy.
มั่นใจเกินเหตุสังเกตไม่กลายเป็น
Carry me.
มั่นใจเป็นเหตุสังเกตได้โอ้ยลิ้นพัน
Oh.
ถ้าเดินคู่ <laughs> ไป
กดปัน เอา
ติวติว
กดปัน
แต่ละคน
I want to see.
ขอเลือดหน่อยแล้วกันนะ ขอบใจเทเลือดไปละ กดรัก แต่
ไม่เป็นไรวะโลก
เฮ้ย หยิบแพนด้าไม่ได้เมื่อกี้ กดยอมแพ้ใครกดอะ อุตส่าห์สกอร์เสมอกันขนาดนี้ เสมอ โอ้เรียบร้อยสลิมตายแน่ๆ
เอาตัวความมั่นใจออกแน่
And snow are calling to me.
ไปได้ดีเว็บ ซินดี้เดินช้ามากอะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยซินเทียเดินช้าสุดละที่แต่ตั้งแต่เล่นมาจริงๆ
มั่นใจมันร้อย มั่นใจเต็มร้อย
มั่นใจกันเกินเดินแบบหน้าตั้งมาเลยจบเป็นไงอะแตกสอง
ไปเอาหน้าพอดไปบ้านบ้านกับเมีย
ว่าไปเว็บ ไปปล่อยเขาไปเถอะ
นี่นี่ก็ได้
ไอเว็บระวัง ฟ้าหายอีกแล้ว
The royal family's icy veins don't
เฮ้ย
เยอะๆเออ
ไอเราก็เอามังกรให้นะ เพื่อนหายไปทีละคนทีละคน
คนคน
บน ดีนะที่ไม่บน โอ้ยเจ็บ
It's the blessing of icy veins.
<laughs>
แต่ของมั่นใจ
และแต่เอาความมั่นใจมาจากไหนอะ คิดยังไงมาเตะซินเนเทีย
อืม
ว่าไปเว็บ
พวกคนเกมมันเหี่ยวกูผ้าป่องอะ
คิดไงมาสู้กับซินเนเทียเนาะหนึ่งหนึ่งอะ ก็ซินเทียมันอติสวนได้อะ เอาอะไรมากเลย
One with ice.
Books
หยัง
Carry
หยัง
โอ้กดฟรีชีพไม่ทัน เมื่อกี้เหมือนมีคนใช้ฟิกโอ้โห ไม่เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไอ้ไอคิวเหรอโอ้จริงด้วยไอ้ไอคิว เรียบร้อยเหลือซับ
นิด เนาะ
ที่ไม่รู้หายไปไหนเหมือนกัน มาไหมแบบ ซับหาย
อืม
ไลน์ไม่ตอบ ซับหายอีกแล้วปลาแล้วด้วยเบ็ด
The ice and snow are calling to me.
เป็นได้มันมาตายอยู่ว่ะ
อืมใช่เหรอ
อืม มันขาสามตาย ไป
Run with ice.
เดี๋ยวคิดว่าฆ่าไปได้แล้วนะ ยังไม่ตายก่อน
Run with ice. Oh.
เข้าไปไม่ได้เข้าไปโดนเตะกลับแน่ๆเตะออกเตะเข้าไปอะเอาตรงๆ
ที่เป็นยังต่างมากวะ ตลาดของเขา
จะล่อกันมาทำไมนะ ก็แค่ดับเฉยๆไม่ได้เหรอ
มั่นใจโคตรครับ
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
มั่นใจโคตร
เกมกระตุก เกินไปเมื่อกี้เกมกระตุก
เปิดเบิ่งติล่ะ คุณน่ะ เป็นหยังสั่นกล้าเปิดอยู่บ่ปานนั้น
เกมกระตุกโว้ย
เอามื้อนี้เขาว่าเอาคือไม่แต่ว่าอันนึงไหมฮาตาลิเลยได้อเฮ้ย เฮ้ย ฮาตาลิแหมสีชมพูอีกตั้งหาก
เมื่อกี้คือเกมกระตุกอะ เลยตายอะถ้าเมื่อกี้เกมไม่กระตุกนะ เดี๋ยวกดฟรีชีพไม่กดฟรีชีพก็อติสวนนะเมื่อกี้ เซ็งเกมแหลกซะงั้นตอนวงเมื่อกี้ อย่างเซ็งเลย
ฮะ เปิดไม่ยกซอย
Ice and snow are
รวมรวม
อีโมมก็นอนอยู่ซื่อๆตัว
calling to me.
ยากอยู่นั่นล่ะตัดขาบ่แล้วจักเที่ยสามมื้อแล้วตัดขา
โอ้ยจะกระตุกดิ
เพื่อสิตีอะไรแล้วว่าแม่นน้อยๆหลายคักอะไรก็ได้
เกลียดตอนเกมกระตุกจังเลยอะ
งั้นเรียนออกไปฮับเลยเป็นหยัง เออขี้แตกอยู่แล้วเฮ็ดจั่งใด
โอ้
หาอีนั่นกระดึบกระดึบไปหามันเบิดมื้อเลย อีหมูหวานใกล้กันผ้าสวกเนี่ยนะนอนอยู่นำกัน
ติดกูโดนอีก
พอเขาไปใกล้ได้แท้ๆกันคู่เขาได้อีนี่
เตะแม่นเหลือเกินแรดเนี่ย
ขี่ไหลอีกแล้วโต๊ะก็สิได้ปูสาดไว้ล่ะ มันคือยาฆ่าพยาธิแม่งมากินเอาเว้ย
เข้าเลยไงนะ
The royal family.
ไม่ตายเว้ย แล้วแต่ละตัวนี่คือเกือบตายทุกคนอะ ถ้าติฟิกเกอร์ได้ไปแบบแบบไปหาพวกมันอะ เพราะเลือดแต่ละตัวดิ ตาย
นะ
จักทานบ่มีก้อน
เมื่อกี้กดฟรีชีพไปแล้ว ก็ต้องเก็บสแต็กใหม่อีกโอ้
The ice and snow are calling to me.
จบ จบแล้วชีวิต สแต็กหมดเป็นเหตุสังเกตได้
ซื้อ เกาเหลาก็
One with ice.
คือกันละมั้ง
มึงจะหลอกไปหาคิวกะว่า
มื้อนี้เข้าไปเนาะ
Oh.
เอ้าเจ้าบ่กินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ว่าซั่นโอ้กินซุมื้อซั่นดอกกินเกาเหลาซั่นดอก
Extra unfair. Carry me.
มันเปิดแบบอีก โอ้ย
ลูกสาวบักขำใหญ่กว่านี้เลยดีวะ
อติไม่ติด ไม่ถึงอีก ไม่ใช่ไม่ติด ไม่ถึง
อิหยัง
สาวบักจำ
ไอ้ย่ามันก็เปิดแมปแม่นไปบางทีอะ
ซ้ำน้ำโม่อยู่บ่
จัก
ใหญ่เกือบซ้ำน้ำโม่มันใหญ่เป็นสาวกว่าน้ำโม่บ่
ใครพ่อ
มีลูกรุ่นมั้งแต่นะโมเกิดมันก็ยังบ่ทันได้เป็นมีลูกอยู่
ใครแม่
มันมีเมียอยู่
ให้แม่ใคร
พ่อชำพ่อชำ
ไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักหรอกโมน่ะโมก็ตัวน้อยๆนึงตะกี้เฮาอยู่ลมเก่ามันทันมีเมียหรอบ่มันทันได้มีบ่แม่นบ่
มีเมียแต่มีเมียคู่แน่ตอน
มาเล่นดักเลยนี่หว่า
บ่มันมีอยู่ตอนเฮาอยู่ลมเก่ามันมีหรอบ่ตอนนั้นมันก็ยังไปนำเฮาอยู่
เมื่อนั้นมีลูก
เออบ่ได้มีบ่ทันมีลูกมีเมียดอก
ไม่อยากจบก๊อตกันนะไม่งั้นก็จบป้อมอะมีสองอย่าง
ตอนแรกมันก็ยังไปพากันไปกินกันอยู่อันนั้นอยู่อั่นกินเมี่ยงปลาทูจนมันว่ายังว่าลำบ่ลำอยู่นั่นดิตอนนั้นบ่ได้มีเมีย
จบป้อมสินะ
The ice and snow are calling to me.
จ้อย บ่แม่นท้องนำโม หรอบ่ตอนนั้น เพราะว่าเขาไปอยู่นั่นมันจักปีเขาก็ท้อง
โอ๊ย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 หนีไม่ได้
โอ้ย
ยังไงก็ยิงแรงไปนะบางที
โอ้เพิ่นมาชวนเขาเว้าเขากำลังเบิ่งอยู่ว่ามัน ช้างน้อยมันตกน้ำแล้วมันสิเอาขึ้นจั่งใดอ๋อมันตัวใหญ่มันลงน้ำไปดันดากขึ้นนี่หว่า <laughs> ตอนแรกมันดึงขึ้นมันดึงบ่ขึ้นจักเที่ย
บ๊ายบาย
ผู้สาวมันตัวใหญ่อีหลีวะเนาะส่ำยอดไม้เลยว่าหลังมันแหม โอ้ยุงนี่มึนอีหลีวะปกปานนี้มันยังมากัดหัวนิ้วมือที่โป้พู้นมั้ง
เก้าเก้า เก้าเก้าห้า